นี้เป็นลักษณะ หลวงพ่อเงินนะครับที่เป็นการหล่อโบราณจริงๆผิวของท่านจะต้องไม่เรียบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็แล้วแต่จะเห็น มิติ นะครับความลึกความชัดก็พอประมาณ นะครับหลุมต่างๆบ่อน้ำตานะครับ ควรจะต้องมี เม็ดเดือด ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงที่หัวของท่านเนี่ย จะเป็นหลุม นะครับ เดี๋ยวส่องดูอีกทีนะครับลง กล้องดูนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ